คุณใช่ไหมที่มักจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบไปอิจฉาคนอื่น แล้วรู้สึก ไม่ดีกับตัวเองเอาซะเลยแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ เป็นไปได้ไหมคะว่า วันนี้เราจะหันมาลอง สำรวจตัวเองแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองเป็น ว่าฉันก็ไม่ได้อยากเป็นคนที่แบบต้องไปเปรียบกับใครอย่างนี้นะ ฉันก็ยังมี คุณค่าในตัวของฉันเอง มีจุดดีจุดเด่นอะไรของฉันเองเหมือนกันนะ ก็ลองเขียนขึ้นมาดูก็ได้ค่ะว่าตัวเองนั้นมีข้อดีข้ออะไรที่แบบว่าเอ้ยเราจะต้องพัฒนาให้มันเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ <laughs> ไม่แน่นะคะเมื่อเราพอจะมองเห็นข้อดีของเราแล้วอะ แล้วสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราอะเคยมองข้ามมาก็เป็นได้ แล้วเราอะ เอ้ย เอาสิ่งนั้นอะมาเป็นจุดชูโรงให้เรานั้นมีการพัฒนาเติบโตมากยิ่งขึ้น อันเนี้ยมันอาจจะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจในภายหลังให้กับเราก็เป็นได้นะคะแล้วเราควรที่จะเอาสิ่งที่เรามีเราเป็นแล้วเราทำได้ดีอะค่ะ มาต่อยอดต่อไปได้ แล้วเป็นไปได้นะคะพี่แป้งอยากจะบอกว่า ถ้าเราพอ จะรู้ตัวแล้วเราไม่อยากจะเป็น ในการอิจฉาหรือเปรียบเทียบคนอื่นใช่ไหมคะเราก็ลองปรับเปลี่ยนมุมมองดูก็ได้ค่ะว่าจริงๆแล้วอะความอิจฉามันมีอยู่ในตัวกันแทบทุกคนนะคะแต่เพียงแต่จะมากหรือน้อยอะแล้วเราอะจะมัวสั่งสม ไฟในใจของเราอยู่อย่างเงี้ยเหรอให้มันสุ่มซวงให้มันหนักหน่วงให้มันร้อนรุ่มอยู่อย่างเงี้ยเหรอ แล้วเราอะ ปรับเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนมุมมองสมัยว่า ฉันอิจฉานะแต่ฉันจะไม่ยอมให้สิ่งนี้มันอยู่กับเรานานอะแล้วเราอะ เอาสิ่งเนี้ย มาเป็นตัวกระตุ้น มองคนอื่นสมัยค่ะว่าการที่เขาโชคดีมีความสุขแล้วเขาได้ดีอ่ะ เฮ้ย เขามีความอดทนนะ เขามีความคิดริเริ่ม สร้างสรรค์ทำสิ่งใหม่ๆหรือเฮ้ย เขาแบบเป็นช่างนักต่อสู้กับชีวิตอย่างดีเลยอ่ะ คือเอาข้อดีของคนอื่นนะคะ มาเป็นแรงผลักดันมาเป็นแรงกระตุ้นในการที่จะ ในเมื่อคนอื่นเขาทำได้อ่ะ ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ฉันก็มีสองมือสองขา มีสติปัญญาเหมือนกับเขาอ่ะ แล้วถ้าเกิดสิ่งนี้เรายัง ไม่มี ใช่ไหมเราก็ไปเสริมสิคะ ไปเสริมเลย ขอให้เรามีใจในการมุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง มีใจที่อยากจะเรียนรู้ใฝ่ดีให้กับตัวเองอยู่เสมอน่ะ โอ้โห แล้วเราจะไม่ได้ดีเชียวหรอ เป็นไปได้ เรามองคนอื่นเขาเป็นแบบอย่างที่ดีอะค่ะ แล้วเราอะ ถ้าเรายังคิดว่าเรายังไม่รู้แนวทางเท่าไหร่ใช่ไหมเราจะไปถามเขาดูก็ได้ว่าเขามีวิธีการอย่างไรหรอ เราก็อยากจะเป็นอย่างเขาบ้าง คือแบบ เหมือนกับว่าเมื่อเราอ่ะได้มีการใกล้ชิดกับคนที่เขามีความเก่งมีความสามารถใช่ไหม หรือว่าในสิ่งที่เราอยากจะเป็นหรืออยากจะมีอย่างเขาบ้างอ่ะ แล้วเราไปขอเคล็ดลับวิชากับเขาอ่ะ ก็บางคนเขาก็อาจจะไม่ห่วงก็ได้เขาอาจจะรู้สึกดีก็ได้อะว่าโอ้ย อุ้ยน้องคนนี้เขาแบบ เนาะ ช่างแบบ อยากที่จะแบบเหมือนอ่ะมีความทะเยอทะยานมีความอยากที่จะได้ดิบได้ดีให้กับตัวเองอ่ะคือสิ่งเหล่านี้บางคนเขาก็เอ็นดูเนาะเขาก็ให้ความช่วยเหลือเนาะอย่าไปคิดว่าเอ้ยจะเจอคนใจร้ายว่าเอ้ยเขาคงไม่มาบอกเราหรอกว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดเจออย่างนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะก็คิดซะว่า เดี๋ยวเราอ่ะ จะต้องพยายาม ใฝ่เรียนรู้ให้กับตัวเองอยู่เสมอค่ะแล้วเราอัปเกรดตัวเองอยู่เสมออ่ะ แล้วโอ้ยสักวันหนึ่งอ่ะฉันจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่นนะ ฉันจะต้องเป็นคนที่แบบว่า เมื่อมีใครอ่ะมาถามว่าเฮ้ยปัญหาที่เขาเกิดขึ้นอ่ะ เขาจะมีวิธีการแก้ยังไงอ่ะแล้วเราอ่ะเป็นตัวอย่างเป็นบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจกับผู้อื่นได้อ่ะ อันนั้นนั่นแหละ เป็นสิ่งที่เราอ่ะจะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจในตนเองแล้วมันก็ก่อให้เกิดเป็นความสุขใช่ไหมเมื่อเราเกิดเป็นความสุขเป็นความอิ่มเต็มพร้อมในตัวเราเองแล้วอ่ะ โหยเราจะไม่ไปนั่งนึกเปรียบเทียบหรืออิจฉาใครเลยล่ะค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ รู้ตัวเองแล้วนำตัวเองไปพัฒนา ปรับเปลี่ยนตัวเองให้ไปสู่จุดที่ทำยังไงตัวเองนั้นมีความสุขอิ่มพร้อมให้ได้นะคะ